สวัสดีครับแฟนคลับผู้ติดตามทุกท่านนะครับค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนของเช้าวันจันทร์ที่เจ็ดไม่เช้ากลางคืนวันที่เจ็ดมิถุนายนนะครับผมเรื่ององครักษ์เสื้อลายตอนที่ สิบเอ็ด วุ่นวายยามราตรี ภายในเรือนไร้ซึ่งผู้คนค่ำคืนนี้เกิดเรื่องใหญ่ติดต่อกันหลายเรื่อง องครักษ์เสื้อลายล้วนถูกส่งออกไปเข้าเวรอินฉีหันไปทางเรือนใหญ่อันว่างเปล่า ในที่สุดก็กลับมาสงบมีสติอีกครั้งหนึ่งหลังจากวางทั่วผาเฟิงลงที่หลังต้นอูถงก็หนีบมีดปีกจักจั่น หมุนกายแล้ววิ่งทะยานไกลเกือบครึ่งวังอย่างรวดเร็วเพื่อกลับไปยังภายในคุกหลวงอีกครั้ง อินฉีมองดูสักครู่หนึ่งแล้วเก็บกระดาษยันที่ตกอยู่บนพื้น เมื่อก่อนหน้านี้ขึ้นมาซ่อนไว้ในอกจากนั้นเก็บจอกสุรากระเบื้องเคลือบยังหลงเหลือสุราอยู่ขึ้นมาฟาดให้แตกเป็นสองส่วน แล้วลากศพพัสดีมา อินฉีวางศพนั้นพิงหน้ากรงเหล็กใช้เศษกระเบื้องปาดลำคอศพเป็นบาดแผล จากนั้นโคจรพลังสะบัดมือโยนเศษกระเบื้องออกไปให้ปักอยู่บนกำแพงอย่างหนาแน่น สร้างสถานการณ์ว่าทั่วฟ้าเฟิงจับได้ว่าในสุรามีพิษจึงซัดกระเบื้องตาม จึงซัดกระเบื้องต่างอาวุธลับสังหารผู้คุมตายทว่าพัสดีสิ้นใจไปนานแล้วศพเย็นเฉียบบริเวณลำคอจะมีเลือดเหนียวไหลออกมาเพียงน้อยนิดอินฉีกัดฟันใช้มีดปีกจักจั่นกรีดที่แขนปล่อยเลือดสดๆไหลทะลักนำมาป้ายลงบนพื้นจากนั้นฉีกผ้าชุดด้านในพันแผลให้เรียบร้อยแล้วจึงหมุนกายจากไป เมื่อกลับไปถึงในสวนใหญ่อีกครั้งก็เป็นยามไห่แล้วทุกที่ในวังสว่างไสวไปด้วยแสงตะเกียง หลังอินฉีเสียเลือดแล้วยังวิ่งเร็วมาพักใหญ่พลันรู้สึกว่าเบื้องหน้ากลายเป็นมืดสนิทต้องเกาะกำแพง เรือนหอหายใจอยู่ครู่หนึ่งถึงกลับมามีแรงเขาไม่สนทั่วฟ้าเฟิงที่ถูกจับพิงเอียงๆอยู่ใต้ต้นอูถงกระผลักประตูเข้าไปในห้องเปิดตู้เก็บของแล้วรวบรวมทรัพย์สมบัติครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก็หยิบดาบสิวสุนของตัวเองมากำไว้ในมือไว้ชั่งน้ำหนักบนด้ามจับดาบด้านหน้าสลักตัวอักษรหนึ่งไว้ว่าอิน เมื่อพลิกด้ามจับด้านที่ติดกับฝ่ามือนั้นมีตัวอักษรเบี้ยวๆอีกตัวหนึ่งเขียนว่าเฟิง นึกว่าฟงหวิน นี่ก็เฟิงอิน อินฉีได้รับดาบซิวซุนแล้วหรือย้อนไปเมื่อวัยสิบห้าปี อินฉีวัยสิบห้าปียิ้มพลางพยักหน้าตอบว่าไปกันไปขอให้ซื่อเหียงสลักตัวอักษรให้เถอะ ทั่วฟ้าเฟิงกับอินฉีนั่งเคียงกันอยู่ที่ริมทะเลสาบเสวียนอู่อินฉีกำลังเล่นดาบซิวซุนที่เพิ่งได้รับมาในมือทั่วฟ้าเฟิงยิ้มเอ่ยว่าจากนี้ไปเจ้าก็เป็นองครักษ์เสื้อแพรแล้วอินฉียิ้มแย้มพึมพำเบาๆว่า พึมพำเบาๆเหวี่ยงดาบอย่างสบายใจเกิดเป็นลมดาบสายหนึ่ง ทำเอาผิวทะเลสาบมีริ้วขึ้นกระเพื่อมแล้วอินฉีก็ยื่นมือดึงดาบห้อยเอวของทั่วฟ้าเฟิงออกมาอีกสองมือโยนไปมาสลับกันถือดาบก่อนจะถามว่าทำไมถึงหนักกว่าของข้าล่ะทั่วฟ้าเฟิงนอนอยู่บนพื้นหญ้าอย่างเอื่อยเฉยดาบซิวชุนล้วนสร้างขึ้นโดยเฉพาะยึดเอาแรงกายแรงข้อมือและความยาวแขนความยาวนิ้วแต่ละคนเป็นหลักเจ้าต้องรักษาให้ดีๆดาบซิวชุนของเจ้ามีแค่เล่มนี้เล่มเดียวดาบอยู่คนอยู่ดาบหักคนตายอินฉีหันด้ามจับมาส่องพิจารณากับแสงอาทิตย์บนด้ามจับนั้นของทั่วฟ้าเฟิงสลักชื่อหนึ่งเอาไว้ จู่ๆทั่วฟ้าเฟิงก็ลุกขึ้นเอ่ยว่าเอามาพออินฉีส่งดาบให้ทั่วฟ้าเฟิงก็พูดต่ออีกเล่มก็ส่งให้ศิษย์พี่ด้วยจะทำอะไรนะอินชีลีตาถามอย่างหวาดระแวงทั่วพระเฟิงกล่าวโดยรอยยิ้มศิษย์พี่เก็บรักษาให้เจ้าจะได้ไม่ทำตกทะเลสาบไงมุมปากอินชีกระตุกนิดๆทั่วพระเฟิงยืนแขนยาวๆมาแย่งดาบอินชีไปด้วยมือเปล่าตามด้วยใช้นิ้วกรีหนีบคมมีดพลิกมือสลักตัวอักษรบนดาบจับบนด้ามจับดาบของตนเองเฮ้ยเฮ้ยเจ้าอย่าสลักมั่วๆอินชีรีบเอ่ยให้หยุด มุมปากของทั่วพระเฟิงปรากฏเป็นรอยยิ้มน้อยๆสลักตัวอักษรคำว่าอินที่ด้านหนึ่งของด้ามจับอย่างตั้งอกตั้งใจ ตัวอักษรนั้นของทั่วฟ้าเฟิงบิดเบี้ยวอัปลักษณ์ไร้ความสวยงามหลังสลักเสร็จก็เป่าเสร็จปงแล้วเอ่ยว่าเรียบร้อยต่อไปนี้เจ้าจะถือเจ้าไว้ในฝ่ามือ ขณะที่อินชีไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องไห้ดีทั่วฟ้าเฟิงก็เอ่ยต่อสลักให้เจ้าด้วยก็แล้วกันอินชีร้องอย่างคุมอารมณ์ไม่ไหวนี่เป็นดาบใหม่ ยังไม่เคยลิ้มลองเลือดเจ้าจะเล่นบ้าบออะไรตรงนั้นทั่วฟ้าเฟิงลุกขึ้นได้ก็วิ่งอินชีรีบไล่ตามไปตลอดทางทั้งสองวิ่งทะยานไปตามทะเลสาบเฉียนอูทั่วฟ้าเฟิงขายาวระหว่างวิ่งก้าวใหญ่ก็ยังแกะสลักตัวอักษรบนด้ามดาบบนด้ามจับดาบเป็นช่วงๆอินฉีจับทั่วฟ้าเฟิงได้อย่างยากลำบากกดเขาลงบนพื้นหญ้าเอ่ยด้วยสีหน้าโกรธเคืองว่าถือดาบเช่นนี้เดี๋ยวฝ่ามือก็เป็นแผลหรอกทั่วฟ้าเฟิงกับตอบอย่างยิ้มแย้มยังสลักไม่เสร็จเหลืออีกขีดเดียวอินฉีกล่าวอย่างประสาทเสียว่าอักษรเฟิงก็แกะสลักเบี้ยวเจ้าโง่นี่จากนั้นก็ฟาดหลังศีรษะของทั่วฟ้าเฟิงด้วยฝ่ามือแย่งดาบกลับเข้าหาเข้าปากและลุกขึ้นเดินหนีอย่างโมโห อินฉีอดหัวเราะไม่ได้เติมจิตให้เฟิงบนด้ามจับให้ครบด้วยตามด้วยสลักฝักดาบกับของทั่วป๋าเฟิงสลับฝักดาบกับของทั่วป๋าเฟิงแล้วจึงรีบออกจากห้องไปผูกดาบซิวฉุนไว้ที่เอวทั่วป๋าเฟิงแบกอีกฝ่ายไว้บนหลังเอาหูแนบกำหู เอาหูแนบกำแพงสูงที่เรือนคอยแยกแยะเสียงสักพักจากนั้นออกจากสวนใหญ่ พิษงอนกระเรียนแดงทั่วพระเฟิงเอ่ยอย่างไร้เรี่ยวแรงอินฉีกล่าวเสียงต่ำๆข้าให้เจ้ากินยารักษาชีวิตตอนนี้ไม่เป็นอะไรแล้วทั่วพระเฟิงใช้จันจมูกถูต้นของอินฉีเบาๆตอนนี้ข้าเกิดท่านพ่อเจนพจน์เต๋าท่านหนึ่งที่ภูเขาคงถงท่านมอบสมบัติให้ข้าสองชิ้นสามชิ้นโอสถบานเช้ามงคลเม็ดหนึ่งรักษาพิษได้ร้อยชนิดช่วยให้รอดตายยังมีมีดปีกจักจั่นเจ้าจำได้หรือไม่ครั้งก่อนจึงถามข้าอยู่เลยว่ามีดปีกจักจั่นมาจากไหนทั่วฟ้าเฟิงพยักหน้า หลินฉีเล่าต่อพี่สาวข้าบอกไว้หลังกินโอสถบานเช้ามงคลภายในสิบสองชั่วยามประสาททั้งห้าจะค่อยๆหายไปตาบอดหูหนวกก็คืออับเฉาหลังยาหมดฤทธิ์ประสาททั้งห้าจะค่อยๆกลับมาร่างกายจะฟื้นพลังก็คือพรีบาน ระหว่างที่อับเฉาและพรีบานจะทำการเปลี่ยนเส้นเอ็นล้างไขกระดูกสักครู่ถ้าเจ้ารู้สึกไม่สบายอย่างไรอย่าได้ตื่นตระหนกโดยเด็ดขาด ทั่วฟ้าเฟิงตอบเสียงแผ่วว่าตอนนี้ข้ามองไม่เห็นแล้วอินฉีพยักหน้าเอ่ยรอไปก่อนอย่าตกใจไป นักโทษหนีไปแล้วนักโทษหนีไปแล้วมีองครักษ์ร้องตะโกนจากไกลๆหลงชิงการดำหนีข้ามกำแพงพูดอะไรนะนั่นเป็นผู้บัญชาการองครักษ์เสื้อลายของพวกข้านักโทษอะไรกันอยากตายหรืออย่างไร ทหารม้าในวังถูกองครักษ์เสื้อลายข่มเสียจมดินมาตลอดพอหลงชิงตวัดใส่ก็เงียบเสียงในฉับพลัน หลงชิงออกคำสั่งแบ่งเป็นสองกลุ่มค้นหาไปตามประตูตะวันตกห้ามทะเลาะล่าลงมือเด็ดขาดทั่วพระเฟิงกล่าวเสียงแหบแห้งว่ากำลังตามหาพวกเราอยู่หรือไม่ต้องพูดหลงชิงไม่ใช่คู่มือของข้า ไม่อยากประมือกับเขารอยเขาไปก่อนอินฉีเลือกพื้นที่ลับตาคนในวังเดินอ้อมไปมาอย่างทุลักทุเลไม่หยุด หากพูดถึงชัยภูมิในวังหลวงแล้วไม่มีใครเทียบองครักษ์เสื้อลายได้และหมู่องครักษ์เสื้อลายเองก็มีอินฉีและทั่วพระเฟิงที่ทั้งสองคนเป็นหัวหน้า เติบโตในวังหลวงตั้งแต่เด็กอินฉีและทั่วพระเฟิงวิ่งเล่นไปทั่วทุกที่รู้ชัดเจนดีว่าจุดลับตาคนนั้นมีเส้นทางไหนบ้างจึงหลบหลีกองครักษ์ลาดตระเวนเลาะตามประตูตะวันตกเพื่อออกจากวัง อินฉีเหงื่อซุ่มเต็มศีรษะฝีเท้าอ่อนแรงถอนหายใจเยือกน้ำเสียงทั่วพระเฟิงเชื่องช้ากล่าวอย่างยากลำบากว่า เจ้าน่าจะส่งข้าให้ อินฉีหยุดฝีเท้าพักพิงข้างกำแพงอดเอ่ยไม่ได้ เจ้าส่งเจ้าให้ฝ่าบาทหรืออยากให้ข้าเจ้าเยียนอ๋องพวกเราตายด้วยกันอย่างนั้นหรือพวกเจ้าสองคนนี้ใจกล้าเสียจริง ทั่วป๋าเฟิงเยาะเย้ยที่แท้ก็เป็นห่วงชีวิตตนเองวางใจเธอหากมอบตัวข้าออกไปฝ่าบาทไม่มีทางสังหารเจ้าเจ้ากับหวงซุนอินฉีพักได้ครู่หนึ่งก็โซเซออกจากวังต่อเดินพลางพูดพลางเล่าป๋า เล่าป๋าเจ้ามีความกล้าจะปองร้ายชีวิตหวงซุนแต่ข้าไม่ว่าอย่างไรก็ลงมือไม่ลงหลังพ่อท่านพ่อหลังจากตายไปได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าซางอ๋องพี่ใหญ่ตายเรียตระกูลสวีก็ตามพี่รองของข้าย้ายไปหยางโจว ทำไมเจ้าไม่ได้รับแต่งตั้งเป็นอ๋องล่ะทั่วฟ้าเฟิงยิ้มเอ่ยอย่างเสียดสีจูอินเหวินรับปากยกทรัพย์สมบัติอะไรให้เจ้า ข้าเป็นบุตรนอกสมรสโว้ยอินชีตะโกนด่าเจ้าฟังข้าพูดให้จบก่อนไม่ได้หรือไรหุบปากซะ ทั่วฟ้าเฟิงเงียบเสียงลงอินฉีเล่าต่อข้ากับท่านพี่หญิงมีแม่คนเดียวกันพูดแบบจริงจังก็คือควรส่งเจ้าไปเผยเพียงแต่เมื่อพี่เขยคิดสังหารเจ้าปิดปากเกรงว่าไปหาเขาที่นั่นไม่ได้แล้วไม่ได้ไปได้แต่ยางโจทั่วฟ้าเฟิงนิ่งเงียบไม่ตอบอินฉีพูดต่อยางโจมีสวีโจซ่งพี่รองของข้าถึงความสัมพันธ์จะไม่ดีเท่าไรแต่อย่างไรก็เป็นคนตระกูลสวีเจ้าพกดาบซื้อซุนของข้าไปเขาเห็นจะรู้เองว่าเป็นมาอย่างไรให้เขารับเจ้าไว้ดูแลรอพายุพัดผ่านไปแล้วข้าจะไปหาเจ้า ทั่วฟ้าเฟิงยังคงไม่พูดจาอินชีกล่าวอย่างโมโหว่าเป็นใบหรือไร ทั่วฟ้าเฟิงร้องอ๋ออ๋อแบบแบบสองสามคำแล้วสายหน้าอินชีพันนึกเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ตอนนี้พูดไม่ได้แล้วเหรอทั่วฟ้าเฟิงพยักหน้าอินชีเดินตามตรอกเล็กอันมืดมิดไปถึงสุดทางได้กล่าวว่าถึงแล้ว ที่นั่นก็คือตอกหลังหออุยเหยียนอินฉีผิวปากเบาๆสุนัขเลี้ยงใต้หอก็หอนมาโดยพร้อมเพรียงกันที่ชั้นสองปรากฏแสงตะเกียงประตูเปิดออกมาเห็นชุนหลานสวมชุดตูโต้สองตัวน้อยยืนพิงเอียงๆอยู่หน้าประตู ยกผ้าเช็ดหน้าปักลายดอกไม้ขึ้นบอกดวงตากรอกไปกรอกมาส่งเสียงแอะเหมือนต้องการจะพูดอะไรบางอย่าง ชุด ตู้โต ชุดชั้นในแนบเนื้อของผู้หญิงสมัยก่อนลักษณะเป็นผ้าสั้นๆผืนเดียวไว้คลุมกาย อินฉีทิ้งทั่วปะเฟิงลงบนเตียงแรงๆอย่างสุดแสนจะเหนื่อยล้าคนนอนหลับไม่ไหวติ่งไปแล้วเขามองผ้าม่านเตียงเอ่ยงึมงำว่าแม่นางไปเรียกแมงดารับจ้างพายเรือใต้หอยามรุ่งสางต้องจัดการให้พร้อม ชุนหลานขมวดคิ้วเพ่งไปที่ทั้งสองอยู่นานแล้วพลันเอ่ยขึ้นนี่ชาวทูเจียในองครักษ์เสื้อลายของเจ้าผู้นั้นไม่ใช่หรืออินฉีสูดลมหายใจเข้าลึกๆชุนหลานรีบเข้ามาใกล้และเอ่ยอย่างตกไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยาในที่สุดก็ได้เห็นสักทีผู้บัญชาการชาวทูเจียผู้นี้เป็นผู้ที่สตรีในหอพวกข้าทวินหาทุกวันเชียวอินฉีคำรามอย่างเดือดดาลตวาดว่ารีบไป ชุนหลานสะดุ้งตกใจรีบร้อนหมุนกายลงไปด้านล่างหอเสียงกีบเท้าม้าอันเร่งรีบดังมาจากบนถนนเห็นได้ชัดว่ากลุ่มค้นหาที่วังหลวงส่งมากำลังผ่านไป มุ่งไปตามหาที่หน้าประตูนครเราสตรีทวินหาทุกวี่วันอินชีนอนอยู่ข้างกายทัวฟ้าเฟิงอย่างใจลอยดึงแขนเข้ามาหนุนไว้หลังคอเล่าฟ้าเจ้าจะหาพี่สะใภ้ให้ข้านะง่ายนิดเดียว ทั่วฟ้าเฟิงเป็นใบไปแล้วไม่อาจส่งเสียงใดๆจึงปิดตาสนิทโอบไหล่ของอินชีกอดเขาไว้หน้าอ้อมอกตนเองอินชีหัวใจเต้นแรงลูบไล้ใบหน้าด้านข้างอันหล่อเหลาของทั่วฟ้าเฟิงคนถูกลูบคล้ายกับพอจะสัมผัสได้จึงหันศีรษะมาริมฝีปากแห้งแต่กระตุกนิดๆในจังหวะที่ริมฝีปากจับบรรจบกันนั่นเองชุนหลานก็เดินตึงตังขึ้นหอมาเอ่ยอย่างโมโหว่ารองเท้าไม่ถอดก็ขึ้นนอนเตียงเหล่านี้ซะแล้วอินชีรีบลุกขึ้นย้ายขายาวของตัวเฟิงออกไปนอกเตียงครึ่งเดินและพูดขึ้นว่าเดี๋ยวสักครู่ต้องส่งเขาไปแล้วไม่ต้องถอดหรอกเอาอย่างนี้แหละชุนหลานม้วนผมหันกายไปเทน้ำชารายงานว่าเดี๋ยวยามโฉเรือก็มาถึงแล้วจะไปที่ไหนกันพวกเจ้าสองคนก่อเรื่องอะไรมาสารรูปอย่างกับสุนัขจรจัดถึงเพียงนี้ยามโฉก็คือตีหนึ่งถึงตีสามนะครับ อินจีรับน้ำชาไว้ช้อนหลังทั่วปะเฟิงขึ้นป้อนไปสองสามจิบส่วนจุนหลังก็ทำเสียงชิชะหลายรอบทั่วป้าเฟิงคืนน้ำชาเย็นๆค่อยถอนหายใจและนอนลงอีกรอบจากนั้นอินชีถึงตอบว่า โทษประหารเก้าชั่วโคตรจุนหลานร้องอ๋อราวกับโทษที่ให้ซ่อนแก่นักโทษไม่ใช่เรื่องร้ายแรงสำหรับนาง อินชีหาผ้าผืนหนึ่งมาปิดตาของตัวป้าเฟิงไว้จากนั้นผูกเป็นปมที่หูและถนนด้านนอกก็มีเสียงระฆังบอกเวลาดังขึ้นยามจื่อแล้ว ยามจื่อคือ ห้าทุ่มถึงตีหนึ่ง ชุนหลานเป่าตะเกียงน้ำมันดับแล้วทั้งสามก็นั่งอยู่ในความมืดเช่นนั้นเองศิษย์พี่อินฉีเปิดปากขึ้นในความเงียบงันทั่วป๋าเฟิงกุมมือของอินฉีไว้ชุนหลานลุกขึ้นเดินไปข้างระเบียงจัดกระโปรงผิวยาวตัวบางนั่งลงอย่างสง่างามดึงผ้าเป็นเส้นที่มัดอยู่บนชิ้นเจ็ดสายออกสิบนิ้วลูบขึ้นไปหยางโชเป็นที่ที่ดีหลังท่านพ่อตายไปปีนั้นที่อายุสี่ขวบท่านพี่หญิงส่งข้ามายังนครหลวง ชุนหลานอ้าปากขับร้องยื่นมือไว้นั่นลูกนางไว้นั่นอินฉีเอ่ยอย่างหมดอารมณ์ใครให้ใช่เจ้าร้องสิบแปดลูกคำมาอีกแล้วสิบแปดลูกคำไอ้ยุบมือกำไอ้กำมือกอยไอ้ยุบก้อยๆจะได้ว่าสัน ชุนหลานเงียบเสียงลง เพลงสิบแปดลูกคำเนื้อหาสัปดนลามกเกี่ยวกับการลูบคำผู้หญิงสิบแปดตำแหน่ง ไอ้ยุบมือกำไอ้กำมือกอยไอ้ยุบก้อยๆจะได้ว่าสัน ยุบมือยุบนิ้วยุบไหล่ไปป้าใส่นมใหญ่ๆมันหน้ายุบหน้ากรำ จุนหลางเงียบเสียงลงอินชีกล่าวตัวเองกับตัวเองต่อพี่รองข้าอะไรก็ดีทั้งนั้นติดแค่ค่อนข้างขี้เหนียวเจ้าก็อย่าหวังว่าอยู่ในอนาคตแล้วจะได้รับตำแหน่งแต่งตั้งอะไรเลยส่วนเงินข้าเอามาหมดแล้วชุนหลานร้องอีกรอบเจ้าดอกมูตานเออแย้มกรีบตีบานละลานตาอินชีเอ่ยอย่างสุดจะทนมงคลบุพาบานก็ไม่ให้ร้องอะไรก็ต้องร้องนั่นหุบปากสา ชุนหลานสงบปากอย่างเนียมอายอินฉีเอ่ยว่าศิษย์พี่ต่อจากนี้อยู่คนละฝั่งฟากฟ้าเจ้าก็ตัวคนเดียวแล้วดูแลตัวเองดีๆหน่อยอย่ามุทะลุเกินจนต่อยตีกับใครง่ายๆย้างโจไม่ได้อยู่ในนครหลวงไม่สะดวกสบายเท่าตอนเป็นองครักษ์เสื้อลาย ชุนหลานเด็ดฉินดังเตร่งเตร่งขับขานว่าผลปุยบนกิ่งยิ่งปลิวยิ่งไกลนักไกลสุดล้าล้วนมียาเขียว อารมณ์เศร้าโศกที่ต้องพรากจากอินฉีล้วนถูกป้าชุดแดงพิลึกพิลั่นผู้นี้ดิดไปไกลถึงสุดลาฟ้าเขียวอยากจะร้องไห้แต่ไม่มีน้ำตาได้ได้กอบกุมมือของทั่วป้าเฟิงเอาไว้ไม่ส่งเสียงใดๆได้ยินชุนหลานน้ำเสียงสดใสไพเราะพึมพำอย่างอารมณ์ดีร้องเรื่อยไม่หยุดปากเสียงร้องเริ่มเลือนหายคนไร้รักทลายรักล้ำลึก ปลายฤดูร้อนต้นฤดูใบไม้ร่วงดวงจันทร์สว่างไสวบนท้องนภาลมเย็นพัดผืนผ้าม่านโบกสะพัด พาแสงสีเงินสุกสว่างของดวงจันทร์สาด สาดส่องเข้ามาล้อกบทเพลงแผ่วเบาของชุนหลาน คนไร้รักทลายรักลำลึกลำคอของทั่วพระเฟิงเกินน้ำลายอย่างยากลำบากมือที่จับอินฉีอยู่ก็ปล่อยออกเงียบๆผ้าที่ปิดตาเอาไว้เปียกชุ่มไปแล้วทั้งผืนเสียงเพลงค่อยๆหยุดลงมีเสียงเคาะระฆังหัวเรือสามครั้งดังมาแต่ไกลอินฉีทราบแล้วว่าเรือมาถึงตำแหน่งแล้วใช้มือหนึ่งประคองทั่วพระเฟิงให้ยืนดีๆเอ่ยกับชุนหลานว่าเจ้าไม่ต้องลงไปแล้ว ข้ารับใช้ในหอถือโคมไฟพาอินฉีไปส่งที่ริมแม่น้ำเวลาใกล้จะยามโช บนผิวน้ำปกคลุมไปด้วยหมอกบางๆชั้นหนึ่งห่างไกลออกไป ตะเกียงไฟบนเรือหรูหราที่อยู่พ้นน้ำล้วนมืดสนิทมีเพียงโคมไฟสีเหลืองไม่กี่โคมที่ส่องสว่างวอมแวมที่ข้างท่าเรือมีเรือเล็กลำหนึ่งจอดอยู่อย่างเงียบเชียบเจ้าของเรือถามสะลึมสะลือใต้เท้าจะไปที่ใดเหรอ อินฉีตอบว่าให้เงินเจ้าสองตำลึงดูแลคุณชายท่านนี้ดีๆตอนนี้ร่างกายก็มีบาดแผลเล็กน้อยอ้าปากพูดไม่ได้จะส่งเขาไปที่หยางโจวทีเจ้าของเรือรับเงินไปสีหน้ากระตือรือร้นในทันทีตอบรับว่าขอรับซ้ำแล้วซ้ำเล่า อินฉีให้ทั่วฟ้าเฟิงเข้าไปในห้องบนเรือปล่อยผ้าม่านลงแล้วกล่าวว่า ศิษย์พี่ข้านำเงินทั้งหมดออกมาแล้วนี่เป็นเงินเก็บตลอดหลายปีนี้ที่เรารับราชการกันมาเจ้าเอาไปเสียพอไปถึงหยางโจวก็หาภรรยาสักคน ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายจะมีเครื่องประดับหยกสองชิ้นนี้ด้วยครั้งก่อนข้าได้มาจากในห้องเจ้าตั้งใจจะหยอกเจ้าเล่นเอาเอาไปซ่อนจู่ๆอินฉีก็ขอบตาแดงก่ำพูดต่อว่าข้านึกว่าเจ้าไม้ปองสตรีที่ไหนสักคนเออในใจรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอินฉีแขวนเครื่องประดับหยกทั้งสองชิ้นไว้บนถุงผ้าเล็กๆใบหนึ่งส่งให้กับมือทั่วป้าเฟิงชั่วพริบตานั้นทั้งคืนวันที่ร่ำเรียนร่วมกันมาทุกช่วงเวลาในชีวิตรอยยิ้มกับเสียงหัวเราะตั้งแต่เด็กจนโตสายใยระหว่างเพื่อนสมัยเด็กว่าปรากฏขึ้นในหัว อินฉีรู้สึกได้ถึงความเศร้าโศกยากจะบรรยายที่เอ่อล้นในใจและหยาดน้ำตาก็ไหลทะลักออกมา ศิษย์พี่ศิษย์พี่นี้เจ้าจะไปแล้ว อินฉีสะอึกสะอื้นเล็กเดี๋ยวกล่าวเดี๋ยวหยุดเจ้าใช้เงินเป็นเงินมันมอบให้ภรรยาเจ้าต่อไปนี้ให้นางดูแลเงินแทนเจ้าส่วนข้าข้าจะกลับไปแล้วนะ ทั่วป้าเฟิงหยิบเครื่องประดับหยกมาชิ้นหนึ่งแล้วค่อยดึงมือของอินฉีมาเขาวางถุงเงินนั้นกับเครื่องประดับหยกอีกชิ้นหนึ่งบนฝ่ามือของอินฉี ทั่วป้าเฟิงบีบหูของตนเองส่ายศีรษะตามด้วยงอนิ้วมือเรียวยาวอันอบอุ่นขึ้นกุมหลังมือของอินฉีเอาไว้ให้เขากำของที่อยู่กลางมือจากนั้นหดมือกลับอย่างอาลัยอาวรณ์อินฉีน้ำตาไหลพรากเป็นสายลงมาไม่หยุดหอบหายใจกระทีกระชั้นทีที ท้ายสุดก็ร้องไห้โฮเข้าไปกอดคอของทั่วป่าเฟิงไว้อินฉีร้องไห้จนตัวสั่นยัดคอของเข้าไปในอ้อมอกของทั่วป้าเฟิงในสุดกัดฟันหันหลังลงจากเรือเจ้าของเรือคล้ายซาบซึ้งประทับใจทอดถอนใจเอ่ยใต้เท้าท่านทั้งสองจะไม่เจอกันอีกแล้วหรืออินฉีเช็ดน้ำตาแรงๆตอบว่าออกเรือเถอะหูเขาหนวกแล้วไม่ได้ยินหรอกเจ้าของเรือใช้ไม้ถ่อเรืออันยาวผลักที่ริมฝั่งร้องยาวๆว่าออกเรือแล้วโบ๊ทอาโฮย เจ้าของเรือพายเรือไปยังเกิดระลอกน้ำนับไม่ถ้วนเรือสำปั่นที่คลุมด้วยแสงจันทร์เย็นจะเยือกแล่นออกจากท่าเรือ เข้าสู่แม่น้ำชินหวยค่อยๆมุ่งไปยังทิศตะวันออกอินฉีมองส่งเรือสำปั่นจากไป ในมือยังคงกำเครื่องประดับกิเลนหยกแน่นบนหออู่เหยียนอยู่ห่างออกไปเสียงร้องเพราะพริ้งของพื้นล้านดังแว่วมาไกลๆ อย่าได้ดีดสายผีผ่านั้นในใจโกรธไม่อาจเอื่อนผ่านสายตราฟ้าสลายรักชั่วนิจนิรันดร์ ใจคล้ายตะข่ายสองชั้นเงือบปมพันหมื่นอยู่ภายในอินชีตะโกนลั่นขณะน้ำตานองเต็มหน้าเสด็จพี่ ทั่วฟ้าเฟิงมาหนึ่งพิงหน้าต่างบานน้อยข้างเรือสัมปันแหวกม่านหน้าต่างออกหมดมือด้านนอกอย่างไร้จุดหมาย จบตอนนะครับขอบคุณครับ